วันนี้มาพบกับเลนส์ prime RF 35 f 1.4 L VCM โอเคครับเลนส์ตัวนี้นะครับ RF 35 ตัวนี้ได้รับการตอบรับจากช่างภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายที่เป็นภาพนิ่งและก็วิดีโอนะครับที่หลายๆท่านรอมานานเนาะแล้วก็เป็นเลนส์ดีไซน์ใหม่นะครับที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ในฝั่งที่เป็นภาพนิ่งและวิดีโอเช่นกัน เพราะว่าอะไร ตัวนี้นะครับจะเป็นเลนส์อีกหนึ่งตัวที่สามารถปรับในเรื่องของรูรับแสงหรือว่า Air Ring ได้ในตัวนะครับนั่นหมายความว่าจะเหมือนกับรุ่นพี่เขาที่เป็น RF 24-105 ที่เป็น f 2.8 นั่นเองนะครับรวมถึงในเรื่องของตัวระบบโฟกัสตัวใหม่ที่มีชื่อว่า VCM นะครับหรือว่า Voice Coil Motor นะครับที่ให้ในเรื่องของระบบโฟกัสที่ค่อนข้าง smooth และเนียนมากๆนะครับในฝั่งที่เป็นภาพนิ่งและวิดีโอเช่นกันครับครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของขนาดแล้วน้ำหนักของเขาก่อนนะครับ ขนาดของเขาจะอยู่ที่ 76.5 นะครับคูณที่ 99.3 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักนะครับอยู่ที่ 555 กรัมนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเบานะครับในเรื่องของตัวเลนส์ prime นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวระบบซีลกันฝุ่นกันน้ำในเลนส์ L นะครับ หรือว่าเลนส์ขอบแดง Luxury ตัวนี้มีให้เหมือนเดิมนะครับ โครงสร้างนะครับตัวเลนส์ก็จะมีในเรื่องของตัวแหวนนะครับโฟกัสแล้วก็ control ring นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นวงแหวน air ring นะครับที่เราสามารถปรับได้นะครับในการปรับ X ต่างๆนะครับ ข้างกระบอกเลนส์ก็จะมีให้เราปรับในเรื่องของ auto focus กับ manual focus นะครับ รวมถึงในเรื่องของตัวปุ่มนะครับ L function หรือว่าตัว Stop AF นะครับ ตัวนี้ก็เป็น character เนาะผมก็บอกแล้วว่าเลนส์ L ยุคหลังๆนะครับ จะให้ในเรื่องของตัวปุ่มนี้มาให้ด้วย เพื่อให้เราสามารถ custom ได้ ถ้าบางคนบอกว่าเราไม่ได้ใช้ในเรื่องของการ Stop AF ก็สามารถปรับเปลี่ยนหน้าที่ของเขาไปทำในรูปแบบอื่นได้เช่นกันนะครับ มาพร้อมกับฝาหน้าเลนส์นะครับที่มีขนาดอยู่ที่ 67มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับก็ฝาท้ายครับมีให้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ ครับ แล้วก็อุปกรณ์ในกล่องที่มีเพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นในเรื่องของ hood นะครับ EW 73F นะครับ ตัวนี้เป็น hood กลีบดอกไม้นะครับ สวยเลยนะครับ ใส่กับเลนส์ prime นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของเพานะครับ เป็นเพาผ้านะครับ เป็นแบบกำมะหยี่แบบนี้นะครับ ก็คือ LP 1219 นะครับ เพาขนาดสั้น รวมถึง ตัวอุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ไว้ใช้ในเรื่องของใส่ gelatin filter ที่อยู่ด้านหลังของตัวเลนส์นะครับ เลนส์ตัวนี้ออกแบบพิเศษนะครับ ให้เราสามารถใส่ในเรื่องของฟิลเตอร์ได้ทางด้านหน้า เมื่อกี้อย่างที่ผมบอกครับ ด้านหน้าก็จะมีเกลียวเนาะให้ใส่ฟิลเตอร์ที่ขนาด 67 มิลด้านหน้าได้นะครับ แต่สำหรับคนบางท่านหรือว่าช่างภาพสายวิดีโอบางคนนะครับ ก็สามารถใส่ในเรื่องของเจลาติน หรือว่าตัว ND filter ซ้อนเข้าไปได้นะครับ จากด้านหลังเลนส์โดยอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ หมุนเข้าไปจะมีล็อกของเขานะครับนี่ นะครับผมหรือถอดออกก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานของช่างภาพในสายนั้นๆนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของโครงสร้างภายในกันบ้างเมื่อกี้เราดูภายนอกกันแล้วนะครับภายในของเขาจะมีชิ้นเลนส์ทั้งหมด14ชิ้นนะครับแบ่งกันทำงานอยู่ที่11กลุ่มนะครับตัวนี้จะมีในเรื่องของตัว UD lens 2ชิ้นนะครับที่ให้ในเรื่องของการเก็บคุณภาพเนาะอย่างที่เราทราบกันครับว่า UD lens จะเป็นชิ้นเลนส์พิเศษนะครับจะอยู่ในกลุ่มเลนส์ที่เป็นตระกูลเลนส์ L เพราะว่าจะให้ในเรื่องของการเก็บแสงเก็บสีในเรื่องของการคลาดเคลื่อนต่างๆนะครับได้ดีกว่าเลนส์ normal ทั่วๆไปนะครับตัวนี้มีอยู่ด้วยกัน2ชิ้นแล้วก็มีในเรื่องของการ coat ในเรื่องของ Air Sphere Coating นะครับด้านหน้าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับในเรื่องของคุณสมบัติของเลนส์ L ก็คือมีการ coat ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับในเรื่องของ Air Sphere Coating ป้องกันในเรื่องของการสะท้อนแสงนะครับหรือว่าในเรื่องของการกระจายเรื่องของ glow หรือว่าแสง flare ที่วิ่งเข้าไปในตัวเลนส์นะครับเอกลักษณ์อีกหนึ่งอันก็คือในเรื่องของไดอะเฟรมนะครับตัวนี้ให้มาถึง11ใบนอกเหนือจากตัวที่เราสามารถปรับ Air Ring หรือว่ารูรับแสงที่เป็น manual ได้แล้วนะครับโครงสร้างภายในยังให้มาถึง11ใบอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็น character ของเลนส์ cinema นะครับได้ย่อให้เข้ามาอยู่ในเลนส์ RF เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้สามารถทำงานได้ทั้งฝั่งที่เป็นภาพนิ่งและวิดีโอนะครับในเรื่องของฝั่งภาพนิ่งอาจจะอยู่ในกล้องรุ่นใหม่ๆนะครับอาทิเช่นในกล้อง EOS R5 Mark II แล้วก็ R1 นะครับที่สามารถปรับรูรับแสงนะครับ Air Ring ตัวนี้ในรูปแบบ manual ได้นะครับแต่ว่ารุ่นก่อนหน้านี้อาจจะใช้ในเรื่องฝั่งของวิดีโอได้เท่านั้นนะครับโอเคครับมาดูระยะการทำงานของเลนส์ตัว RF 35 ตัวนี้กันบ้างนะครับระยะ close up ใกล้สุดเขาอยู่ที่28นะเซนติเมตรเท่านั้นนะครับอัตราขยายอยู่ที่ 0.18 เท่านะครับในตัวของเขาทำได้ F กว้างสุดก็คือ f 1.4 นะครับอย่างที่ผมบอกแล้วก็แคบสุดจะทำได้อยู่ที่ f 16 นะครับกับตัวเลนส์ตัวนี้แล้วก็มีในเรื่องของตัว VCM อันนี้ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับมันเป็น Voice Coil Motor เป็นระบบโฟกัสรูปแบบใหม่นะครับที่เพิ่งมีอยู่ในเลนส์ Canon หรือว่าตัวแรกกับเลนส์ RF 35 ตัวนี้นะครับ Voice Coil Motor ข้อดีก็คือในเรื่องของความเร็วแล้วก็ความ smooth นะครับจะโดดเด่นนะครับหรือว่าพัฒนาต่อเนื่องมาจากตัวพวก Nano USM แล้วก็ Ultrasonic Motor ในยุคก่อนหน้านั้นนะครับจะทำงานได้ดีมากๆนะครับในการทำงานในฝั่งที่เป็นภาพนิ่งและก็วิดีโอนั่นเองนะครับแล้วก็การลดใน bleeding ของตัว RF 35 ครับในตัวเขาเองเนี่ยการเกิด bleeding เองครับค่อนข้างน้อยมากๆนะครับกับเลนส์ตัวนี้ในเรื่องของการขยับโฟกัสเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไป VCM นะครับมันคือตัว Voice Coil Motor มันมีการขยับในเรื่องของการโฟกัสไปใกล้กับไกลนะครับค่อนข้างสั้นมากๆเลยทำให้ในเรื่องของการเกิด bleeding เนี่ยครับในตัวของเขาเองน้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังออกแบบมารองรับกับฟีเจอร์ในตัวกล้องนะครับที่มีการเปิดเพื่อลด bleeding ด้วยในฝั่งวิดีโอนั่นเองนะครับเลนส์ตัวนี้ก็สามารถทำในเรื่องของการ bleeding ได้ค่อนข้างดีที่สุดตั้งแต่เคยพัฒนามากับเลนส์ RF นะครับ เป็นไงกันบ้างครับในเรื่องของสเปคของเลนส์ RF 35 f 1.4 นะครับ L VCM ตัวนี้นะครับซึ่งออกแบบมาค่อนข้างจะหลากหลายและก็ครอบคลุมนะครับถือว่าเป็นเลนส์อีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นไฮบริดแล้วกันนะครับที่ลองมาจากตัว RF 24-105 f 2.8 นะครับที่ออกแบบมาทำงานในฝั่งที่เป็นวิดีโอมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเลนส์อีกหนึ่งตัวนะครับที่ลูกค้าสนใจและก็ให้การตอบรับมากๆนะครับยังไงก็ฝากนะครับเลนส์ RF 35 f 1.4 L VCM ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผมส่วนของการลงทะเบียนของ Canon นะครับตอนนี้จะมีในเรื่องของการลงทะเบียนในรูปแบบใหม่นะครับให้เรากรอกในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวเรานะครับชื่อที่อยู่เบอร์โทรต่างๆนะครับรวมถึงในเรื่องของ Serial Number ของตัวกล้อง สามารถสแกนบาร์โค้ดข้างกล่องนะครับหรือว่าคีย์ตามตัวเลขตัวนี้ได้หรือดูที่ผลิตภัณฑ์สินค้าของเรานั่นเองนะครับเท่านี้เป็นการเสร็จสิ้นการลงทะเบียนรับประกันสินค้าจากทาง Canon แนะนำให้ลงทะเบียนสินค้าภายใน 30 วันนะครับเพื่อรับสิทธิประโยชน์จากทาง Canon ในเรื่องของตัว Canon ID นะครับยังสามารถใช้ในเรื่องของการลงทะเบียนเข้ารับการอบรมนะครับผลิตภัณฑ์ของ Canon ได้ฟรีนะครับรวมถึงในเรื่องของกิจกรรมต่างๆของ Canon นะครับ
Canon, delighting you always.